สวัสดีค่ะ ปอยค่ะ
สวัสดีค่ะไฟฝันค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ไหนคะเนี่ย
อยู่กันที่บริษัท แอนท์ โรโบติก นะคะ มาสัมภาษณ์ลูกค้าที่ได้ติดตั้งไฟเบอร์เลเซอร์และ ซี เอ็น ซี Machining Center กับทางโอต้าเราไปนะคะ
จะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริษัท แอนท์ โรโบติก นะคะ อยู่กับคุณเบนที่ได้ติดตั้งเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์แบรนด์ Bodor อาร์ แอนด์ ดี จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับทางโอต้าเราไปนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณเบน เดี๋ยวช่วยแนะนำโปรไฟล์บริษัทนิดนึงนะคะ ว่าผลิตเกี่ยวกับอะไรนะคะ
อ๋อครับบริษัทเราชื่อ Ant Robotics นะครับเราทำเอ่อเครื่องจักรแล้วก็ระบบอัตโนมัติแล้วครับแล้วก็รวมถึงพวกเอ่องาน automation ครับเป็น robot แล้วก็เป็นลายผลิตอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ยังมี product หลายๆอย่างครับในทางเอ่อเกี่ยวงานส่วนใหญ่เราเกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมครับ
ค่ะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับผลิตงานประเภทนี้เนาะที่คุณเบนซ์ผลิตอยู่ก็สามารถ contact มาได้ตามที่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะมาที่คำถามเกี่ยวกับด้านเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์กันบ้างทำไมคุณเบนซ์ถึงตัดสินใจเลือกซื้อไฟเบอร์เลเซอร์แบรนด์
ครับ
Bodor อาร์ แอนด์ ดี จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับทางโอต้าเราคะ
อ๋อจริงๆผมผมเห็นตัว Fiber Laser ทางโอต้าค่อนข้างโปรโมทค่อนข้างค่อนข้างเยอะครับแล้วเราเองก็เป็นลูกค้าเก่าของทางโอต้าด้วยครับเครื่องแรกที่เราซื้อก็คือ Machining Center ครับแล้วพอพอเราเราเห็นว่าเอ้ยทางโอต้ามี Product ที่เป็นอ่า Fiber Laser ของแบรนด์ Bodor ครับเราก็เลยเหมือนกับว่าเราก็ศึกษามานิดนึงครับว่าว่าแบรนด์นี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยด้วยผนวกกับทางที่โอต้าขายด้วยเรายิ่งมั่นใจว่าอ่า ก็คุณภาพสินค้าแล้วก็การ service ครับก็เลยตัดสินใจซื้อกับทางโอต้าครับ
ก็คือทางโอต้าเรามีการ support service ที่ดีเนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้ลูกค้าเคยซื้อ
ใช่ครับ
ซี เอ็น ซี Machining Center ไปตัวเครื่องก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรลูกค้าก็เลยกลับมาตัดสินใจเลือกซื้อไฟเบอร์เลเซอร์กับเราอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ครับ ใช่ครับใช่
ค่ะ แล้วก็ทางโอต้าเราเนี่ยเพิ่งจัด Open House จบไปหมาดๆ แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ ซึ่งมีข้อสงสัยกันมาเยอะมากๆเกี่ยวกับเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์รุ่นนี้ค่ะ ข้อแรกเลยก็คือสงสัยในด้าน service ทางโอต้าเรามีการ support ลูกค้าอย่างไรบ้างคะ
เอ่อทางโอต้าเองแทบจะ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีไลน์กลุ่มแล้วก็เมื่อเรามีมีข้ออ่าสงสัยหรือติดปัญหาอะไรเงี้ยครับก็เขาก็คอย support เราตลอดอยู่แล้วครับครับ
ทั้งในด้าน service ด้วยก็ทางทีม service ของโอต้าเราเนี่ยก็มีไลน์กรุ๊ปที่ให้คำแนะนำลูกค้าตลอดเนาะแล้วก็ถ้าเบื้องต้นแก้ปัญหาไม่ได้
ใช่ ครับ
ทางโอต้าเราก็มีการเข้ามา
ใช่ครับเข้ามา service หน้างานด้วย
ใช่ เข้ามา maintenance ให้เข้ามา
ครับ
service หน้างานด้วยเนาะลูกค้า
ครับ ครับ
ค่ะแล้วพูดถึงในด้านความคุ้มค่ากันบ้างดีกว่า หลังจากที่ติดตั้งเครื่องไฟเบอร์เลเซอร์รุ่นนี้ไปเนี่ยคุณลูกค้าคิดว่ามีความคุ้มค่าหรือมีความกับงานลูกค้ามากน้อยขนาดไหนคะ
อ๋อครับ หลักๆเราเราผลิตชิ้นส่วนเครื่องจักรที่เราดีไซน์เองด้วยครับทีนี้เราก็จะได้สองส่วนด้วยกันก็คือในการอ่าความเร็วในการผลิตชิ้นงานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถลดต้นทุนในการผลิตของเราด้วยครับ
ก็คือลดต้นทุนแล้วก็
ครับ
ผลิตงานได้รวดเร็วด้วยก็ถือว่าประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดต้นทุนมากขึ้นด้วยเนาะลูกค้าค่ะ
อ่าได้รวดเร็ว ครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคำถามเกี่ยวกับด้านฟังก์ชันของ Fiber Laser เดี๋ยวจะให้พี่ทีมช่างพี่ทีม service เนาะมาตอบคำถามเกี่ยวกับพอยนี้กันดีกว่า
ครับ
ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ทีม service ของบริษัท แอนท์ โรโบติกกันแล้วนะคะ มาพูดถึงด้านฟังก์ชันกันบ้างดีกว่าจุดเด่นของเครื่อง Fiber Laser แบรนด์ Bodor เลย ซอฟต์แวร์ Bodor Thinker สามจุดศูนย์ นะคะ คุณพี่สวัสดีค่ะ
ดีครับ
คิดว่าตัวซอฟต์แวร์ Bodor เนี่ยใช้งานยากไหมถ้าลูกค้าที่ไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ยจะมีปัญหาอะไรตรงนี้ไหมคะ
ไม่ยากครับเพราะผมก็เพิ่งมาลองใช้ครับ
อ๋อ
ก็ง่าย เข้าใจง่ายมากครับผม
ก็ถือว่าคุณพี่ก็ใช้งานเครื่องนี้ครั้งแรกแล้วมาเริ่มใช้ก็คือถือว่าใช้งานง่าย เรามีทีม service support ลูกค้าด้วยตอน training ให้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
support คุณพี่เนาะตอนที่มา training ตัวเครื่องตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานง่าย แล้วพูดถึงอ่า point ข้อดีบ้างค่ะซอฟต์แวร์ตัวนี้มีข้อดีอะไรบ้างคะเด่นๆ ที่คุณพี่ได้ใช้อยู่
ก็ดี ก็ มันสามารถอ่าตัดงานได้เร็วขึ้น
อืม
แล้วก็มัน ทำงานได้ง่าย ในระดับหนึ่งครับ
อืมก็ถือว่าประหยัดเวลาแล้วก็ใช้งานง่ายเนาะ
ครับผม
แล้วก็พูดถึงในด้านอ่าฟีเจอร์ Coate คุณพี่ก็ได้มีการใช้ด้วยใช่ไหมคะที่ตัด material ได้ไม่เหลือเศษ
ใช่ครับ
อืมก็ถือว่าประหยัดเวลาแล้วก็ตัดงานได้เร็วขึ้นตรงนี้เพราะว่าตอนนี้
ใช่ครับผม
material ก็แพงเนาะลูกค้าถ้าเกิดว่าได้ตัวนี้มาช่วยใช้งานฟีเจอร์นี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะคะค่ะก็ขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะที่เป็นเกียรติได้มาให้ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับการใช้งานเครื่อง Fiber Laser แบรนด์ Bodor เนาะ
ครับผม
ค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเครื่อง Fiber Laser แบรนด์ Bodor ก็ประสบการณ์ตรงจากคุณพี่เลยนะคะที่ใช้งานเครื่อง Fiber Laser จริงๆก็คือใช้งานง่ายคุณพี่เขาใช้งานครั้งแรกก็สามารถใช้งานได้เพราะว่าทางเราเนี่ยมีทีม service คอย support ลูกค้าอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าจะใช้งานยาก ค่ะและก็ต่อไปนะคะ มีคำถามอีกเช่นเดียวกันค่ะสำหรับเครื่อง ซี เอ็น ซี Machining Center จากงาน Open House เนาะเดี๋ยวเราส่งหน้าที่นี้ให้กับใฝ่ฝันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าเครื่อง ซี เอ็น ซี Brand HISION แล้วเนาะ ซึ่งจากที่ปอยได้เกริ่นไปตอนต้นแล้วเนี่ยว่าทางโอต้าเราเพิ่งมีการจัด Open House ไปเนาะ ซึ่งก็ได้กระแสตอบรับอย่างดีมากเลยนะคะ ทั้งจากทางออนไลน์และออฟไลน์เลย ซึ่งก็มีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยมีข้อสงสัยแล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับเครื่อง ซี เอ็น ซี HISION ตัวนี้มาเยอะมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวข้อแรกเลยนะคะทำไมลูกค้าถึงตัดสินใจซื้อเครื่อง ซี เอ็น ซี Brand HISION กับทางเราคะ
เอ่อตอนตอนแรกเราเราเริ่มประกอบธุรกิจครับได้ไม่ถึงสามปีทีเนี้ยในการเช่าซื้อเครื่องจักรอ่ะมันค่อนข้างมีเงื่อนไขทีนี้เราเราเหมือนได้ได้เราได้รับโอกาสจากทางโอต้าเองอะครับว่าให้เราสามารถเหมือนกับเช่าซื้อกับทางโอต้ามันเลยเป็นเป็นโอกาสที่เราเริ่มทำธุรกิจแล้วก็มีในมีโอกาสได้ลงเครื่อง ซี เอ็น ซี ครับ
อืม แล้วก็ในส่วนในในส่วนของเรื่องไฟแนนซ์เนาะทางโอต้าของเราเนี่ยก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ด้วยไม่ทราบว่าเออทางโอต้าเนี่ยมีการ support ลูกค้ายังไงบ้างคะ
เอ่อจริงๆทางโอต้าก็ให้โอกาสเราอะเพราะว่าธุรกิจเหมือนที่เกริ่นไปตอนแรกครับเราไม่ถึงสามปีแล้วก็ทางโอต้าก็ให้โอกาสเราในการเหมือนเช่าซื้อกับทางโอต้าแล้วก็
อืม
support ในการจัดหาไฟแนนซ์เจ้าอื่นๆเพื่อเพื่อเพื่อ อ่าให้เรามีโอกาสได้ได้ใช้งานเครื่องอะไรเงี้ยครับครับ
อืมซึ่งนอกจากนี้นะคะทางโอต้าของเราเนี่ยก็มีบริการผ่อนตรงกับทางบริษัทเราได้เลยผ่อนตรงกับทางโอต้าได้เลยหรือว่าจะผ่อนตรงกับทางโรงงานไฮชั่นโดยตรงได้เลยนะคะโดยลูกค้าเนี่ยเพียงแค่นำนำบัตรอะมามอบให้กับทางพี่ๆทีมขายของเราเนาะเพื่อสามารถนำไปเช็คเครดิตได้เลยนะคะเราก็มีบริการทางด้านนี้เหมือนกันเนาะ ซึ่งก็ขอขอบคุณคุณเบสมากนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ที่เป็นคนดูแลเครื่อง ซี เอ็น ซี แบรนด์ Hisian ของทาง Ant Robotics เนาะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
ค่ะแล้วก็มีคำถามเพิ่มเติมมาอีกนะคะว่าด้วยสเปคเครื่อง Hisian เนี่ยสำสำหรับคุณลูกค้าแล้วสามารถเทียบเท่ากับแบรนด์ไต้หวันได้ไหมคะ
ได้ครับเพราะมีวัสดุที่คงทน และมีเกรด
อืม
ดีครับ
อืมเพราะว่าเครื่อง Hisian ของเราเนี่ยใช้ใช้วัสดุที่ ซี เอ็น ซี แบรนด์ชั้นนำส่วนใหญ่เลือกใช้เลย นอกจากนี้อะค่ะด้วยสำหรับลูกค้าแล้วด้วยราคาเพียงเท่านี้อ่ะเออมีความคงทนหรือว่าใช้งานได้นานไหมคะสำหรับ
นานครับนาน
อืมอืมมีความคงทนแล้วก็ใช้งานได้นาน
และราคาและราคาถูกด้วยครับ
อืมราคาดีด้วยเนาะ
และราคาดีครับ
<laughs> แล้วนอกจากนี้อะค่ะด้านบริการหลังการขายอะค่ะทางโอต้ามีการ
<laughs>
support ลูกค้าอย่างไรบ้างคะ
อ๋อถ้าเรื่อง service ใช่ไหมครับก็จะเป็น อ่าโอต้าจะเข้ามา service อ่าตามระยะที่ที่โอต้าให้มา
อืม
อ่าแล้วก็เหมือนว่าถ้าผมมีปัญหาหรืออะไรเครื่องมีปัญหาก็คุยได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อืม
ครับผม
ทางโอต้าของเราเนี่ยมี service บริการลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ใช่ครับ
อืมสำสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้ามากนะคะที่มาที่เป็นเกียรติเนาะมาให้ความรู้แล้วก็มาให้ประสบการณ์กับเราเนาะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังสนใจเครื่อง Fiber Laser หรือว่าเครื่อง ซี เอ็น ซี อยู่อย่าลืมนึกถึงเรานะคะบริษัท OTA Engineering ค่ะขอบคุณค่ะ